ง นายลองทายดูว่า ไม้ไผ่เรามีกี่อัน
แล้วเพลงอะไร
หลักร้อยหลักร้อย
กูเป็นเพลงนี้
มูเมลอน
กูเป็นเพลงนี้โคตรดี
โดนโดน นี่มูเมลอนนาย ที่ตาขโมยอ่ะ
มูไม่รอดกูเปิดร่างซุปเปอร์ไซยาเว้ยมูไม่รอดไม่เปิดร่างซุปเปอร์ไซยาเว้ย
ไหนถือให้ดูดิ
ฮะไหน นะ
เฮ้ย ซุปนี่มันไม่ใช่ซุปเปอร์ไซย่านี่มันโกคูร่าง Ultra Instinct
นายไปขายดิตัง
โกคู Ultra Instinct
<laughs> ไม่ขาย
ไม่อะไม่อยากขายตรงนี้ต้องเก็บไว้ติดอาหารเยอะๆอืมอันนี้พูดเรื่องชัดเจน
ขอดูอีเวนต์ก่อน
อันนี้พูดเรื่องชัดเจน แอะ
ว่ามันต้องเอาอะไรก็ได้ที่มันเอามาใส่ในหม้อนี้พออีเวนต์เริ่มอ่ะ
เอ้ยนี่ใครก็ได้ช่วยรดน้ำตรงนี้ให้หน่อยใครรดน้ำมันนี้ให้หน่อยดิมันยังโตไม่เต็มวัยเลย
ไหน
เนี่ยต้องการรดน้ำเนี่ยต้องการรดเราต้องการรดน้ำเนี่ยมัน
เราลดขึ้น
เราหมดแล้วเนี่ยเราเรามีเนี่ยดอกบัวหมดแล้วอ่ะ รดน้ำให้หมดละ อันนี้เลยอันนี้เลย
เฮ้ยไอ้นนท์มึงเข้าห้องมึงเข้าห้องมึงดี
ฮะ
มึงเข้าห้องมึงดี
โอ้
มึงมึงเข้าห้องส่วนตัวมึงดิ
นี่ ไปหนึ่งไปหนึ่ง
ปีสุดท้ายที่เธอกับฉัน เลิกกันเป็นนาทีสุดท้ายที่เธอ
It's in taco
ทำไมต้องจากกันเป็นนาทีสุดท้ายที่เธอเรื่องนี้เลยให้
and the sky taco and the sky and the sky
ให้ประโยคสุดท้ายที่มันต้อง
She said
โอ
จากกั้น
taco.
สิบห้าล้านขายว่ะ ตั้งกับไอ้ฟานเนี่ยซื้อช
แบมบูแบมิบูเฮ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ใช่แบมบีเอ้ยเอ้ยเฮียไม่ใช่ไม่ใช่แบมบีเฮีย
วๆเลย ไอ้โดนไอ้โดน
It's don't like it's don't it's don't like it's don't
คือ รักสุดท้ายเฮีย
ในสามคนนี้ซื้อกินเมล็ดได้ชิวๆเลยเพราะว่า
Said taco.
ฉันรักรัก
มีเงินตั้ง
Taco.
รักล้นในหัว
พันกว่าล้านถึงร้อยกว่าล้านเนี่ย
รัก ห่วงฉันไม่เคยเธอกับฉันยังเดียวกันเป็นที่สุดท้าย
ยำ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 
จากกันเป็นนาทีสุดท้ายที่
ดูนี่ก่อน
พ่อมึง
ลงทุน คง หาว่าเธอ
บ้านใครวะเนี่ย
สุดท้ายไม่ต้องห่วงฉัน เลย เอ๊ะเอ๊ะพวกนายพวกนายแล้วว่าการเล่นมันเหมือนเหมือนอีเวนต์อีเวนต์อันอะไรวะอีเวนต์พักร้อนอ่ะ
ว่า
เพราะว่าอีเวนต์อะไรวะอีเวนต์พักร้อนอ่ะ
คืออะไร
การแล้วว่าการเล่น
เออมัน
กูไออีอ้วนตอบมึงอยู่
มันดูคล้ายๆกันนะ ไปว่าไหม
เออ
โดน โดน
ฮะ
ไม่ว่าอีเวนต์อันนี้มันเหมือนเหมือนอันอีเวนต์พักร้อนอันนั้นไหมวะอีเวนต์พักร้อนอันนั้นอ่ะ
เออไม่เหมือนหรอก จะเปลี่ยนจากผลจะเปลี่ยนเอาผลไม้ผักร้อนมาเปลี่ยนเป็นอะไรวะ
การอันเนี้ย การต้มเอย
กัน
อ่านร่วมกันเป็นสองนั้น
เขาเปิดเพลงเข้าอะไรไอ้เหี้ยกูเบื่อ
สามารถเหรอ
ไอ้ที่มึงไม่ให้เรามาเนี่ย แต่กูของเหลือไอ้เหี้ย
เจอกันไฟเย็นเอามาดิไฟเย็นกู ไฟไฟเย็นแต่ก็ยังไม่เท่าไฟร้อนหรอกไอ้เหี้ยเอามาดิ
เออ เออ
เสียงแม่งนึกว่าไอ้ปั้น
ไว้ว่าไง
ว้าวพอ
เออ เอออะไร
เดี๋ยวป่วย เดี๋ยวโอ้ย ไม่ไหวแล้ว เออ เออ
เฮ้ยมึงเลิกพูดดิ
เออ
ปลูกต้นถั่วกัน ปลูกต้นแจ็ค ปลูกต้นแจ็คพายักษ์
เฮ้ยมึงมาสนกูทำไมเนี่ย
อยากเล่นอะทำไมอ่ะมันหนุกอ่ะ
เอาเอาไอ้ มึงเติมของกูเหรอ
อะไร
มึงเติมของกูเหรอจัง
เอ้ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวเพิ่ง อีพีเพิ่ง
ไปดังไปดังพูดทีละคน ไอ้ตังมึงขโมยของมึงขโมยของกูเหรอไอ้ตัง ขโมยทำหา
ใครไม่เป็นไรวะ
อืม
โอ้ใครเด็กไหมอ่ะใครเด็ก
แล้วตรงนี้ปะ
โดนตี
เราได้ไหมเราได้ไหมนะ
เว้ย พึ่งอะไรวะไอ้เชี่ยโดนมึงเอาพึ่งกูไปไปใส่เครื่องสานั้นร้อยโดน
เราได้ไหม จะเอาไหม
มึงเอาพึ่งกูไปใส่ตู้ฐานะอย่าง
อยากเอา กูไม่ต้องขโมยของกู ใส่แล้วตู้สถานะเนี่ยราชินีพึ่งอ่ะ
มันเพียงเข้ามาเป็นปีเรื่องแบบนี้คือแบบเพื่อนเพื่อนของเรา
ถ้าคือเองอยากขโมยของฉันอีกฉันไม่ให้เองให้แล้วนะไม่ให้ตัวไม่ให้พืชแล้วนะ
ให้ตูด
ไอ้ตังกูมีของให้
อย่างนั้นอยากจะพึ่งราชินีพึ่งไหมล่ะงั้น นั่นไม่ต้องขโมย
ไอ้ตังกูมีของให้
ที่ทำไม่ให้หมาคนยังไม่เนี่ยไอ้เหี้ย
ตังกูมีของให้
ฮะ
เราไปเช็คราคาก่อน
เอ้าเอ้าเฮีย
ราคาเท่าไหร่กูไม่รู้แต่ที่กูรู้กูกูไม่ให้
ราคาสามสิบล้าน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 
เฮ้ยรู้เฉย มึงรู้ได้ไงโดนรู้ได้ไงวะไอ้เหี้ย เออโดนโดนโอกาสได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์โอกาสได้
แพงไอ้เหี้ย
โดนโอกาสได้กี่เปอร์เซ็นต์เนี้ย
แพง เออแม่มึงอีสานดูสักตก
รถอันนี้โอกาสได้กี่เปอร์เซ็นต์
สามเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์หรือสามเปอร์เซ็นต์กันแน่
ห้า
มาสอบกูทำไม
สามเปอร์เซ็นต์เถอะที่นอนมั่ว
หน้าที่กันคนนี้เจอจริงจริงคบมาเป็นปีเรื่องแบบนี้ เธอดันใช้เกินอีกนาที
ไอ้นนท์
เออคุณนายสถานะไฟฟ้ามันมีมันเอาไว้ทำไมวะสถานะไฟฟ้า
ดูดม้าไม่ใช่
อีตังมันกระจอก ผู้เล่นผู้เล่นนะตังตังตังผู้เล่นผู้เล่นนะผู้เล่นผู้เล่น เพราะ
โอ้ยใครออกแล้วเข้ามาอยู่มันแรง
เรา โอ้โห
ไม่ต้องยุ่ง
ไอ้โดนมึงไอ้โดนก็ทำเป็นพูดเนาะ
มาเยอะตัง
ใครออกเข้ามามันแหลกขนาดว่ามึงออกเข้ามากูก็ยังแหลกเลยเนี่ย
ไอ้ตัง ทำไมเวลาเองไม่ขโมยของอื่นเออเองไม่ขโมยของอื่นมาวะทำไมทำไมเองขโมยของฉันแค่คนเดียววะ
ผมไม่อยากขโมย
อืม
เดี๋ยวกูบอกให้หมิวมันเติมให้กูอย่ากูขโมยมึงเกือบกลับเลย มีตังค์นะว่าเอาให้หมิวมันเติมให้อ่ะ หมิวมันจะเข้ารหัสมาเติมเกมให้
บ้านมึงหรูจังวะไอ้เหี้ย ตะวัน
ไม่
สมละ
อะไร ย้ายที่ดีเลย ย้ายที่องุ่นก่อน ทำไมกูกูย้ายไม่ได้ เออเนี่ย
ใครแม่งเป็นอะไรของมันวะ ไอ้
ตัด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 
อืม
ตัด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 
ตัวนี้ คือแบบ อืม
แกหนึ่งหาดี